สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับผัดเผ็ด HR
อี พี ที่
ไม่รู้แล้ว
ไม่ไม่คุยแล้ว อี พี เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เป็นวันสำคัญที่เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรวะ
เรื่อง <laughs>
โอเค ก็เป็นเรื่องของคนทำงานเหมือนเดิมกับคนหลาย
อ่ะแน่นอน
ๆ คนที่ทำงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเออหลาย ๆ คนเชื่อว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงเฝ้ารอ นอกจากเงินปรับโบนัสอะไรต่างๆ
อืม
ก็น่าจะคาดหวังเรื่องของการได้รับการยอมรับ และการยอมรับในบทบาทของที่ทำงานหนึ่งในนั้นก็คือการได้เลื่อนตำแหน่งอ่าได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปอ่าทีนี้
เลื่อนขั้น <laughs> อ่า
ด้วยความที่มันเป็นมันเป็นเหมือนยอดเจดีย์เนาะมันก็คือทางขึ้นไปเนี่ยมันก็จะแคบลงเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ทำงานก็อาจจะเฝ้ารอ แต่ทีนี้จะรู้ตัวได้ยังไง เช็คยังไงว่าเอ้ยจริง
อืม
ๆ เราก็พร้อมแล้วนะ ประเด็นก็คือถ้ารู้แล้วว่าเราพร้อมแล้วนะ เราก็ต้องเช็คด้วยว่าคนอื่นอะรู้ไหม <laughs> เออส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ แต่ถ้าเราเช็คครบแล้วมั่นใจ
อ่า
เราก็ไปสะกิดเขาได้ เราก็ต้องแสดงตัวเองคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาด้วย
ไม่ ถูกต้องคือประเด็นที่อยากจะคุยเรื่องเนี้ยก็เพราะว่าในวัฒนธรรมด้วยความเป็นวัฒนธรรมคนไทยอะเนาะ
ใช่
เราจะไม่ค่อยกล้าที่จะแบบว่า
ขอคุย
เออขอคุยอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าในสังคมการทำงานของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆในการที่พนักงานคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถขอคุยในเรื่องของการขอปรับเงินเดือน
อ่า อืม หรือเลื่อนตำแหน่ง
ขอเลื่อนขั้นขอเลื่อนตำแหน่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติในสังคมอื่นแต่ไม่ปกติในสังคมเรา
อืม ใช่ใช่
มันเลยทำให้ในสังคมไทยเนี่ยมันก็เลยทำกลายเป็นว่าพนักงานอ่ะเฝ้ารอที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะเลื่อนให้เรานะ
ใช่ ใช่
เมื่อไหร่เขาจะปรับให้เราสักที
ใช่
เราไม่กล้าที่จะ
เราไม่ได้พูดเออ
เข้าไป พูดคุยว่าเฮ้ยพี่ครับพี่คะเราอย่างงุ่นอย่างนี้แล้วนะอะไรเงี้ยเรามองเห็นว่ามันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันไม่มีวัฒนธรรมแบบนั้น
ใช่ ใช่ อืมอืม ใช่
วันนี้เราก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณสำรวจตัวเอง
ทำได้นะ
มันทำได้
ทำได้นะอืม เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ทำเนี่ย เพราะว่าหนึ่ง culture ของความเป็นไทยที่เราต้องบอกว่าเราเป็นผู้เคารพนบนอบ มักจะไม่แสดงอากัปกิริยาหรือการคุยแบบนั้นเนี่ยบางทีเราด้วย
อ่า
culture ที่เราหล่อหลอมมา
ใช
มัน มันมี่ความรู้สึกลึกๆแหละว่า เอ๊ะ นี่คือการแสดงความแข็งข้อก้าวร้าวหรือ
เออมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ไม่เหมาะไหม ซึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ถูกสอนกันมาแบบนั้นด้วยนะว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ เออ
แต่ทีนี้สมมุติว่า mindset เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่าเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เออเขาก็กล้าที่จะคุยอะไรมากขึ้น พอยต่อมาก็คือกล้าแหละ แต่ไม่รู้ว่าวิธีคุยมันต้องคุยยังไง หรือเอาข้อมูลอะไรมาคุยว่าเนี่ยผมพร้อมจริงๆ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของ เจ็ด จุด อ่า เจ็ด ข้อถ้าคุณสำรวจตัวเองแล้ว
อ่า
เจอครบแปลว่า
พร้อม
พร้อม เมื่อพร้อมก็ไปสะกิดขอคุยได้ว่าเออเรามองตัวเองเนี่ยเราเห็นเจ็ดข้อนี้แล้ว เราคิดว่าเราพร้อมพอแล้วเออ
อืม มีอะไรบ้างอ่ะเจ็ดข้อ
ไม่รู้ <laughs> ต้องใช้คำให้มันสอดคล้องกันแล้วก็จำง่ายๆ
อ่ะ
อย่างแรกอย่างแรกคือถ้าคุณเป็นคนที่ทำเกินทำเกินอันนี้จำได้ว่าเคย
เฮ้ยเหมือนเราเคยพูดเนอะเออใช
เล่าไปแล้ว ทวนสั้นๆได้ไหมคือคำว่าทำเกินเนี่ยหมายความว่าคุณไม่ใช่แค่แค่สักแต่ทำงานให้เสร็จแต่คุณทำไปเกินกว่าที่เขาคาดหวังไว้
่ ใช่
ทำทะลุเป้าหมายไปอะไรอย่างเงี้ย
เกินกว่าความคาดหมายเกินเกินมากไปกว่าเหมือนเกินหน้าที่หรือเกินขอบข่ายที่แบบเอ้ยเราสั่งแค่นี้แต่คุณ
อืมคือ ใช่
beyond
แล้วแล้วมันเป็นไปในทางที่ดีเช่นเอ่อหัวหน้าอาจจะบอกแค่ขอแค่ทำตรงนี้ให้เสร็จแต่คุณไปทำแล้วทะลุไปต่อด้วยการที่ไปประสานงานเพิ่มไปขอข้อมูลเพิ่มไปเก็บข้อมูลเพิ่ม
อืม อืม อืม
และปรากฏว่างานชิ้นนั้นอ่ะมันออกมาดีเกินกว่าที่เขาคาดหวังเอาไว้อันนี้เราเรียกทำเกินเออแล้วถ้าคุณทำอย่างเงี้ยสม่ำเสมอไม่ใช่งานเดียวแล้วไปคุยเลยนะ
อ่า
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
<laughs> อุ้ยทำแล้ว
เออทำแล้วทำเกินในทั้งหมดที่จะคุยเนี่ยมันต้องอยู่บนคำว่าสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
เออเป็นต่อเนื่องเป็นแบบเป็นเนี่ยคือตัวเราใช่ใช่เป็นตัวเราเลยอ่ะอย่างแรกนะทำเกินทะลุความแค่เสร็จกลายเป็นความสำเร็จอย่างที่สองทำกว้างทำกว้างคือมันก็จะคล้ายๆตะกี้แหละแต่ว่ามันมันมันไม่ใช่แค่งานงานเดียวแต่มันคือการยกระดับความมีคุณค่าของตำแหน่งหน้าที่ของเราในหน้าที่งานของเราเนี่ยมันจะมีงานหลายๆอย่างที่ต้องทำเออเราไม่ใช่แค่ทำตาม
ทำเป็นนิสัยเลยอ่ะเออเป็นนิสัยเลย อืม
job แต่เรามีการพัฒนา job ของเราอ่ะให้สอดคล้องกับความเป็นธุรกิจเป็นปัจจุบันเอออย่างเช่นถ้าถ้าสมัยนี้จะเห็นชัดเช่นเมื่อก่อนมันจะมี job ทั่วๆไปปัจจุบันเนี่ย job มันไม่ได้เปลี่ยนนะแต่คนทำงานต้องเปลี่ยนแล้วว่าคุณมีการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาทำให้
อืม
value ของของงานตัวเองอ่ะมันมันยกระดับขึ้นมันมีคุณค่ามากขึ้นเช่น
อืม
productive ต่างๆงานที่เคยทำสามวันเหลือวันเดียวเหลือห้านาทีเหลือสิบนาทีอย่างเงี้ยการที่เรามานั่งรวบรวมข้อมูลเกิดการเป็นวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำเสนอออกไปนี่คือการเพิ่ม
อืม อืม
value เอออันนี้เราเรียกว่าทำกว้างเออทำให้งานตัวเองดูมีคุณค่า
เพิ่มคุณค่าของงานที่เราทำอยู่
ใช่
อืม
อย่างที่สาม
อะไรคะ
ทำเหมือน <laughs> เหมือนหัวหน้ามึงอะ <laughs> เราไม่ต้องไปรอว่าเอ้ยเรายังไม่มีตำแหน่งนึกออกไหมแต่ว่าเราแสดงถึงภาวะของความเป็นผู้มีความรับผิดชอบเปรียบเสมือนคุณเป็นเจ้าของหน่วยงานนั้น
อ่า มี ownership
เขาเรียกว่าทำเหมือนผู้นำอะทำเหมือนคุณเป็นผู้นำทำเป็นเหมือนกับคุณมีตำแหน่งความเป็นหัวหน้า
คือเราไม่จำเป็นต้องมี title ไงไม่จำเป็นต้องรอให้มี title
ใช่อันนี้เราเรียกว่าเมื่อคุณแสดงถึงความเป็นหัวหน้าแล้วอะเวลาองค์กรเขาเห็นเขาค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าทุกวันนี้ไม่มีตำแหน่งมันยังทำขนาดนี้แล้ว
แล้วถ้ามีล่ะ
ใช่ก็เละยิ่งกว่าไม่ใช่ <coughs> ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าทำได้ดีแน่ๆอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเซนส์ปกติที่เจ้าของธุรกิจหรือหัวหน้าที่เขาต้องการคนเติบโตอ่ะเขาจะมองจุดนี้เป็นสำคัญมากด้วยนะเรื่องขอ่งความรับผิดชอบต่อไป
<laughs> อ่า อ่า ใช อะไรคะทำอะไรคะ
ไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่มันจะสอดคล้องกับอันตะกี้ก็คือทำก่อนทำก่อนหมายความว่าไม่ต้องรอให้ใครสั่งหมายความว่าคืองานหลายๆงานต้องบอกอย่างนี้ว่าคำว่าทำก่อนหมายความว่าเหมือนคุณเป็นนัก
อ่ะ ยังไม่ได้สั่งเลย เออ
volunteer คือในองค์กรมันจะเกิดอย่างนี้เดี๋ยวมีโปรเจกต์นี้เดี๋ยวมีเรื่องนี้ขึ้นมาเอ่ออันเนี้ยใครจะทำทุกองค์กรแม่งจะเหมือนกันหมดก็คือแม่งจะนิ่งไปประมาณสักสิบนาทีอะแล้วก็มองหน้ากันไปมองหน้ากันแบบ
อ่า
มึงเหรอมึงเหรอมึงเหรอ <laughs> เพราะทุกคนมันมี workload อยู่แล้ว
อ่าก็ไม่มีใครอยากจะรับเพิ่มไง
เอออย่างที่สองเออ แล้วอย่างที่สองบางอย่างที่เขา brief มาข้อมูลมันแค่นี้ก็แบบจะทำยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
ไม่มันมันจะรู้สึกแบบอืมต้องทำอะไรวะต้องต้องไปหาอะไรเยอะแยะเลยอ่ะโหแบบงานไม่งานงอกว่ะ
ใช่ ใช่ ถ้าคุณอยากเป็นคนทำก่อนก็คือเป็นนัก volunteer คือข้อมูลแค่นี้ไม่รู้หรอกก็คือผมครับ
เอาไปก่อนเออ
รับมาก่อนแต่เดี๋ยวไปเรียนรู้คือเวลายกแล้วแนะนำงี้อาจจะต้องเพิ่มเงื่อนไขนิดนึงว่าเดี๋ยวผมดูแลให้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเพิ่มหรือเดี๋ยวผมไปถามข้อมูลเพิ่มได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นก็เราเรียกว่าเราขยับตัวก่อนมันก็จะเป็นการสอดคล้องกับข้อตะเกียว่าเฮ้ยเวลามีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นมาคุณเป็นคนแรกๆนะที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบว่าเฮ้ยคุณมองมันเป็นปัญหาขององค์กรแล้วคุณเป็นคนในองค์กรที่คุณอยากจะเข้าไปร่วมดูแลและรับผิดชอบอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าทำก่อนมีกี่ทำไปแล้วนะ
เออ อืม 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 อ่า
เรามีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมทำเกินทำกว้าง
ทำทำทำเกิน กว้างอ่ะ
ทำเหมือน
ทำเหมือนทำก่อน
ทำก่อนแล้วก็อันที่ห้าทำให้รู้ทำให้รู้ก็คือหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสังเกตตัวเองดีๆนะ
อ่า
เวลาคุณทำงานอะไรก็ตามอ่ะแล้วมันเริ่มมีเพื่อนในตำแหน่งเดียวกันในแผนกเดียวกันที่คุณไม่ได้เป็นหัวหน้าเขานะแล้วเขาเข้ามาขอคำปรึกษา
อืม อ่า
ขอความคิดเห็นเอ่อขอความรู้กับคุณอยู่เป็นประจำประจำแล้วนะสังเกตให้ดีแล้วคุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ให้ความรู้ได้บอกแหล่งข้อมูลได้เหมือนสอนคนได้อะมันเป็นทรายสัญญาณชัดๆแล้วว่าเนี่ยคุณเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้แล้วนะ
อ่า อ่า ใช่ คือเหมือนเราเป็นที่พึ่งพาสำหรับเพื่อนร่วมงานทุกคนแบบใครคิดไม่ออกไม่รู้อะไรยังไงก็แบบเอ้ยยังไงวะ
ใช่ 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 เออ
เอ้ยอันนี้ยังไงวะ
ใช่
คือมันไม่ใช่แค่ลักษณะของการที่แบบว่าเออเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่สามารถที่จะพึ่งพาได้นะแต่มันคือเขามีความเขา
ใช่
trust เราอะ
ใช่
ติดอันเนี้ย
อืม
ไอเนี้ยคือคนที่เราช่วยเราได้
ใช่ อันนี้ต้องแยกให้ออกด้วยนะว่าเขาเข้ามาหาเราอะเพราะว่าเรารู้จริงๆหรือแม่งแค่สนิทกับเรา
อืม
<laughs> อันนี้เจอจริงๆที่เด็กๆหลายๆคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นคนให้ความรู้คนอื่นได้แต่จริงๆคือแค่คนสนิทเท่านั้นที่คุยแต่จุดนี้ที่ให้สังเกตได้หมายความว่าคนหลายๆคนคนอื่นๆบางทีที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะเขาก็มาขอคำชี้แนะหรือขอความรู้ที่เรามีอันนี้ได้แต่ที่บอกว่าเป็นข้อดีเพราะว่าหนึ่งถ้าคุณได้เป็นหัวหน้าคนหัวหน้าคือแสงสว่างของลูกน้องอันนี้มันชัดเจนเลยเอออย่างที่สองคือเวลาคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องไปโคกับต่างแผนกเอออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นทรายสัญญาณที่ดีว่าเฮ้ยคุณได้รับการยอมรับ
เนี่ย อืม เออ อืม อืม อา
เออในในตัวคุณแล้วนะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าคนอื่นเขาก็จะมาแบบเอ้ยพี่พี่ปรึกษาหน่อยสิ
ใช
อะไรอย่างเงี้ยมั่นจะไม่ใช่เพื่อนหรือว่าคนในแผนกที่แบบเอ้ยแกอันอะไรอันนี้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อันนี้สัญญาณดีมากๆเลย
อ่า
ทำที่หก
ทำอะไรคะ
ทำให้ร่วม ตะกี้คือเขาเข้ามาหาเรา
อ่า
เออแต่ทำให้ร่วมหมายความว่าหัวหน้าเนี่ยคนที่จะได้มีตำแหน่งขึ้นไปนะ
อืม
ต้องสามารถสร้างทีมได้เวลาที่เราทำงานแล้วอ่ะหัวหน้าที่ดีก็มักจะต้องเปิดเวที
อ่า
ในการที่จะได้แสดงความคิดเห็นถามข้อมูลจากคนอื่นๆบ้าง
อา
เวลาที่เราจะทำงานสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเราเก็บข้อมูลจากคนรอบข้างก่อนไหมที่จะไปทำงานงานหนึ่งขอข้อมูลของใครบ้าง
อืม
ขอคำปรึกษาจากใครบ้างหรือยังเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งที่คุณขึ้นมาเป็นหัวหน้านะ คุณจะเจอว่าทีมอ่ะมันไม่ได้ลงตัวกันขนาดที่ทุกคนทำได้เหมือนกัน
อา
คุณต้องไป balance ตรงนี้ให้ได้
มันก็จะมีคนหน้าบ้านหลังบ้านแหละ
ใช่
เออ มันก็จะมีไอ้พวกแบบ เฮ้ย ไม่ ไม่ชอบออกหน้าขออยู่ข้างหลังนะ
อืม อืม
เออ แล้ว แล้ว แล้วเขาจะ perfect fit กับด้านหลังมาก
ใช่
ก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุน support ที่แบบโคตรดีแต่ละคนมันมีความหลากหลาย
อันนี้เป็น ใช่ เพราะงั้นเดี๋ยววันที่คุณได้ขึ้นไปในตำแหน่งเนี่ย คุณจะได้ไม่ไปวางความคาดหวังผิดๆ ทุกคนต้องเหมือนกัน ทุกคนต้องเท่ากัน อย่างเงี้ยมันมันมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ใช้ความถนัดของแต่ละคนให้ดี แต่สุดท้ายหัวหน้ามีหน้าที่ทำให้ทุกคนแสดงความร่วมมือร่วมเป็นทีมเดียวกันให้ได้
ใช่ อืม skill ที่สำคัญของคนที่เป็น leader เลยเนี่ย คือคุณต้องใช้คนเป็น
ใช่ อันนี้สำคัญมากหกทำไปแล้วทำที่เจ็ด
เออ ทำไรอะ
มันอาจจะทำให้แบบนิดนึงนะ
อะไร
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเลย
คือคือเป็นหนึ่งในสายสัญญาณด้วยนะ ถ้าคือจะบอกว่า
เออ
the แบกก็ก็ได้
อะไรก็กูงี้
เอออะไรก็กูอะไรก็กู อันนี้อาจจะเป็นเป็น
อา
keyword ที่ทำให้คนที่เป็น the แบกอยู่อาจจะแบบเออลองไป survey ตัวเองด้านอื่นดูนะว่าอีกหกด้านนะมีไหม เพราะว่าเรามีด้านที่เจ็ดแล้วคือทำทุกอย่าง
อา <laughs>
คือทำทุกอย่างหมายความว่าเป็น key man ของแผนกเลยก็ว่าได้
อา
งานหลาย ๆ งานเนี่ยต่อให้คุณไม่ใช่ lead คุณก็ต้องไปมีส่วนร่วมเออคุณเป็นคนที่ช่วยผลักดัน
อา
คุณเป็นคนที่ดึงความร่วมมือ หรือคุณเป็นคนที่ลงไปใส่แรงและจนงานนั้นเนี่ยมันเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้
เออ อา
งานหรือโปรเจกต์ใหม่ ๆ คุณมักจะได้รับความไว้วางใจ ให้ชื่อคุณเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์นั้นๆเออจนกระทั่งคุณรู้สึกว่า
กูอีกแล้วเหรอ <laughs> อืม
อะไรอะไรก็กูในมุมของหัวหน้าถ้าเป็นไปได้ถ้าจะเคยได้ยินก็คือเหมือนกับเขาก็จะพูดถึงคุณเสมอว่าหลาย ๆ อย่างของแผนกมันผ่านไปได้เนี่ยหรือมันขับเคลื่อนได้เพราะคนคนนี้ถ้าคุณเจออย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็น
อืม
the แบกก็ได้เออแต่ถ้า
อา เป็น Key Man หลัก
ใช่เป็น key man ก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าอยู่ใน
อืม
อี พี นี้ก็คือทำทุกอย่าง
<laughs>
แต่ถ้าเช็คครบเจอครบเจ็ดทำตัวนี้ได้ ก็เป็นสัญญาณที่ใช่แล้วแหละ อย่าลืมนะบวกอีกหนึ่งอย่างก็คือสม่ำเสมอ
อืม ใช
เออมัน่เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ ทีนี้คำว่าสม่ำเสมอ อย่าวัดแค่เออเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมา คือมันดูกันเป็นปีนะ
<laughs> มันดูเป็นปีคือถึงบอกว่าจริงๆแล้วมันต้อง
ใช่มันดูเป็นปี
มันต้องเป็นนิสัยเลยนะมัน
ใช่
มันเป็นสิ่งที่คุณทำเป็นนิสัย เป็นคุณสมบัติติดตัวคุณไปเลยอ่ะมัน
ใช่
มันเป็นลักษณะนั้นเลย
ถูกต้อง เมื่อเจอครบเจ็ดอย่างนี้บวกความสม่ำเสมอ เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ใน list ชื่อนี้ก็จะมีความสำเร็จหรือมีผลงานที่ตัวเองเอาคุยได้
อืม
ครบปุ๊บสกิดพี่ครับ ห้องนู้นว่าง คุยกันหน่อย <laughs> มีเรื่องอยากคุยอยากปรึกษากับพี่หน่อยครับเราก็คุยกับเขาไปได้
<laughs>
วิธีการคุยก็แล้วแต่ว่ารูปแบบการสื่อสาร
อา
กับหัวหน้าเป็นยังไง ก็คือถ้าเขาเป็นคนตรงไปตรงมาก็มันต้องเอื้อนเอ่ยเยอะ
ใช่
คืออึดอัดใจหรือมีความสงสัยว่าผมว่าผมทำอย่างนี้อย่างนี้ได้แล้วอะเออในมุมพี่ผมยังขาดอะไรอีกไหม
อืม อืม
เพราะว่าผมคิดว่าผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมที่จะได้รับการโปรโมท
อืม
แต่ถ้าหัวหน้าเป็น คนเอื้อนเอ่ย
เอิงเอยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอิงเอยก็อาจจะต้องอารัมภบทเยอะนิดนึงแต่สุดท้าย
ไหนว่ามาซิว่ามาซิทำอะไรมาบ้างอะทำอะไรมาบ้าง
เออ เออก็มีรายละเอียดตรงนี้ต้องเอาให้ชัดเนาะว่าเราเราทำอะไรมาบ้างเพราะว่าต้องยอมรับว่าอย่าลืมว่า
อ่า
อี พี ก่อนๆนู้นเราก็เคยพูดไปว่าหัวหน้าบางทีเขาก็ยุ่งจริงเออเขาอาจจะไม่ได้แบบมีเวลาจดหรือจำทั้งหมดแต่การคุยกันการสื่อสารตรงนี้ทำให้หัวหน้าเราอ่ะเขาสามารถทบทวนได้ว่าเออใช่
ใช่ เออ มันเหมือนเราเราต้องสามารถพูดออกไปได้
present ตัวเอง
present ได้ว่าเราทำอะไรมาบ้างเพราะว่าคือการที่เขาถามว่าไหนอะไรนะทำอะไรมาบ้างนะอะไรเงี้ยคือบางทีมันไม่ใช่ว่าแบบเขาไม่ได้เชื่อนะแต่มันจำไม่ได้
ใช่ เออ ใช่มันจำไม่ได้จริง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ถ้าเราสามารถที่จะแบบ brief ให้เขาได้ว่าเอ้ยอันนี้ผมก็ทำนะอันนี้หนูก็ทำนะคือถ้าเราสามารถอธิบายแล้วชี้ได้หมดว่าเราทำอะไรไปยังไงบ้างอ่ะเขาก็จะสามารถที่จะนึกย้อนกลับไปได้ว่าอ๋อเออมันก็จะเป็นการ
ใช่
remind เขาว่าเออมันก็ใช่นะเออมันก็ควรนะหรือมันอะไรยังไง
ใช่ อืม ใช่ทีนี้ก็ที่เหลือก็คือดู direction ต่อแล้วว่าถ้าสมมุติว่าเขาคุยแล้วเขายอมรับหัวหน้าโดยปกติก็จะสามารถที่จะบอก period ได้ next step คืออะไรบ้างถ้ามันต้องรอเขาก็จะบอกได้แหละว่ารออะไรรอประมาณไหนรอนานแค่ไหนอย่าลืมว่าหัวหน้าไม่ใช่เจ้าของบริษัท
อืม เขาก็จะต้องไปคุยก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวอาจจะต้องไปคุยนะ
ใช่
ว่าอะไรยังไง process เป็นแบบไหนขั้นตอนเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละองค์กรเขาจะมีขั้นตอนกระบวนการที่ไม่เหมือนกันต้องไป
อืม อืม ใช่ ไม่เหมือน
follow กระบวนการพวกนั้นอยู่ดีอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเขารับเรื่องแล้วแล้วเขาจะไปดูต่อให้
ใช่ ทีนี้ถ้าคุยแล้วไม่มีความคืบหน้าใดๆ
ทำไงดีนะ
หนึ่งเลยทำต่อไป คือถ้ามันไม่ได้เลวร้ายอ่ะนึกออกว่าแล้วเราก็ยังทำเป็นปกติคืออันนี้คือการสะกิดให้รู้ว่าพี่อย่าลืมดูผมนะแล้วถ้าองค์กรมันไม่ได้เลวร้ายที่ขนาดแบบเอ้ยเราอยู่ไม่ได้อ่ะอยู่ต่อไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมมันสม่ำเสมอมันก็คือตัวคุณอ่ะ
อ่าอ่า อืม ไม่หมดไม่หมดไม่หมดกลจ
ฮะก็ถ้ายังไม่หมดกลจก็ทำต่อไปเอ้ยมันหมดมันรับไม่ได้ที่เขาไม่เห็นคุณค่าเราขนาดนั้น
อ่า
ย้อนกลับไปดูเรซูเม่ กลับไปดูห้าข้อของการปรับตัวเข้ากับองค์กรใหม่แค่นั้นเองแล้วก็ทำผลงานแบบนี้แล้วก็สะกิดอีกรอบหนึ่งโดยปกติธรรมชาติส่วนใหญ่ก็มีการเติบโตได้ถ้าคุณทำอย่างเงี้ย
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆนะ อันนี้ก็เป็น feedback มาจากพวก Headhunter พวก Recruiter นะ ที่เขาก็เอามาคุยกันว่าเขาเจอเรื่องราวแบบเนี้ยเยอะกับผู้สมัครที่รู้สึกว่าแบบเราถึงแล้วอะแต่ว่าบริษัท
มันไม่ได้อ่ะ
มันไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องมานั่งหางานใหม่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
อืม ใช่แต่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทผิดนะคืออย่าลืมว่าพอมันมันสูงขึ้นไปอ่ะทางมันแคบลงเรื่อยๆอ่ะเออบางทีเขาก็ยังหาจุดให้คุณไปลงใหม่ไม่ได้เพราะว่าบางครั้งการโตมันโตขึ้นไปข้างบนเออบางครั้งการโตมันอาจจะโตแนวทะแยงไปดูแผนกอื่นหรือไปดูโปรเจกต์อื่นซึ่งถ้าเขายังดีไซน์ออกมาไม่ทันน่ะก็ไม่เป็นไรกลับมาดูที่กลจถ้ากลจมีทำต่อถ้ากลจหมดก็ไปไปนะเออแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรไม่ไม่ได้มีใครผิดอะไรทั้งนั้นแหละประมาณนี้เจ็ดทำไปทำให้ได้เช็คตัวเอง
ใช่ เออ ไปไปนะ เจ็ดทำเจ็ดทำไปเช็คไปตรวจสอบได้แล้วลองพูดคุยปรึกษาในบริบทที่เหมาะสมตามแต่กระบวนการของแต่ละองค์กรด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ
ใครเช็คเจอตัวเองครบเจ็ดข้อไม่ต้องทักมา ใครขาดข้อไหนค่อยทัก
นึก <laughs> นึกว่าจะให้ทำอะไร
พิมพ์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 คอมเมนต์กันมาหน่อยดีว่าเออเราทำอะไรไปแล้วบ้างเออในเจ็ดทำนี้เราทำได้จริงป่ะ
เออ อ่า
เออ
ต้องนะคะ
เนาะประมาณนี้ละกันฝากไว้ฝากไว้
ฝากไว้ แล้วเดี๋ยว
จ้ะ
อี พี หน้ามาคุยกันต่อเรื่องอะไร เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะคะ วันนี้ผัดเผ็ด HR ลาไปก่อน บ๊ายบาย